ความรู้สึกของปุถุชน ภิกขุทั้งหลาย ในโลกนี้ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ไม่เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่เห็นสัปปบุรุษทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัปปบุรุษ ปุถุชนนั้นย่อมรู้สึกซึ่งดินโดยความเป็นดิน ครั้นรู้สึกซึ่งดินโดยความเป็นดินแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งดิน ย่อมสำคัญมั่นหมายในดิน ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นดิน ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าดินของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งดิน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะดินเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำ ครั้นรู้สึกซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งน้ำ ย่อมสำคัญมั่นหมายในน้ำ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นน้ำ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าน้ำของเรา ย่อมเพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งน้ำ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะน้ำเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งไฟโดยความเป็นไฟ ครั้นรู้สึกซึ่งไฟโดยความเป็นไฟแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งไฟ ย่อมสำคัญมั่นหมายในไฟ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นไฟ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าไฟของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งไฟ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะไฟเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งลมโดยความเป็นลม ครั้นรู้สึกซึ่งลมโดยความเป็นลมแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งลม ย่อมสำคัญมั่นหมายในลม ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นลม ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าลมของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งลม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะลมเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลาย ครั้นรู้สึกซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายในภูตสัตว์ทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าภูตสัตว์ทั้งหลายของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะภูตสัตว์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลาย ครั้นรู้สึกซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลายแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเทพทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายในเทพทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเทพทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเทพทั้งหลายของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเทพทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะเทพทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดี ครั้นรู้สึกซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดีแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งประชาบดี ย่อมสำคัญมั่นหมายในประชาบดี ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นประชาบดี ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าประชาบดีของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งประชาบดี ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะประชาบดีเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหม ครั้นรู้สึกซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหมแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งพรหม ย่อมสำคัญมั่นหมายในพรหม ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นพรหม ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าพรหมของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งพรหม ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะพรหมเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งอาภัสระทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลาย ครั้นรู้สึกซึ่งอาภัสระทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลายแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอาภัสระทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายในอาภัสระทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอาภัสระทั้งหลายของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอาภัสระทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะอาภัสระทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งสุภกิณหะทั้งหลายโดยความเป็นสุภกิณหะทั้งหลาย ครั้นรู้สึกซึ่งสุภกิณหะทั้งหลายโดยความเป็นสุภกิณหะทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสุภกิณหะทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายในสุภกิณหะทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสุภกิณหะทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสุภกิณหะทั้งหลายของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสุภกิณหะทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะสุภกิณหะทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งเวหัพพละทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลาย ครั้นรู้สึกซึ่งเวหัพพละทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลายแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเวหัพพละทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายในเวหัพพละทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลาย ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเวหัพพละทั้งหลายของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเวหัพพละทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะเวหัพพละทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภู ครั้นรู้สึกซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภูแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอภิภู ย่อมสำคัญมั่นหมายในอภิภู ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอภิภู ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอภิภูของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอภิภู ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะอภิภูเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะ ครั้นรู้สึกซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอากาสานัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในอากาสานัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอากาสานัญจายตนะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากาสานัญจายตนะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะอากาสานัญจายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะ ครั้นรู้สึกซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งวิญญาณัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในวิญญาณัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าวิญญาณัญจายตนะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งวิญญาณัญจายตนะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะวิญญาณัญจายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะ ครั้นรู้สึกซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอากินจัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในอากินจัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากินจัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอากินจัญญายตนะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากินจัญญายตนะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะอากินจัญญายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ โดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ ครั้นรู้สึกซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในเนวสัญญานาสัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้ว ครั้นรู้สึกซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งรูปที่เห็นแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายในรูปที่เห็นแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายว่ารูปที่เห็นแล้วของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งรูปที่เห็นแล้ว ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะรูปที่เห็นแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้ว ครั้นรู้สึกซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายในเสียงที่ได้ฟังแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเสียงที่ได้ฟังแล้วของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้ว ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะเสียงที่ได้ฟังแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้ว ครั้นรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้สึกแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้สึกแล้วของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้ว ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสิ่งที่รู้สึกแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ครั้นรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้แจ้งแล้วของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้ว ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสิ่งที่รู้แจ้งแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะ ครั้นรู้สึกซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเอกภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในเอกภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเอกภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเอกภาวะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเอกภาวะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะเอกภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะ ครั้นรู้สึกซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งนานาภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในนานาภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนานาภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่านานาภาวะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งนานาภาวะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะนานาภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะ ครั้นรู้สึกซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสัพพภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายในสัพพภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสัพพภาวะ ย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสัพพภาวะของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสัพพภาวะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะสัพพภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว ย่อมรู้สึกซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพาน ครั้นรู้สึกซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้ว ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ย่อมสำคัญมั่นหมายในนิพพาน ย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ย่อมสำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเรา ย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเรากล่าวว่า เพราะนิพพานเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้ว